สวัสดีครับ SUV Camper EP ที่ 3 นะครับ ซึ่ง EP นี้ก็ ผมจะมารีวิวแล้วก็ทดลองกางครั้งแรกนะครับกับ awning ข้างรถนะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ก็คือ เป็น awning ที่ผมสั่งตัดพิเศษนะครับ ออกแบบมาเฉพาะใช้กับรถ Volkswagen Tiguan โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่า คือถ้าเราเป็นแนวที่เป็น camper หรือ camping เนี่ยส่วนมากจะติดเป็น awning ข้างรถเนาะแต่ว่าด้วยคอนเซ็ปต์ของผมคันนี้ก็คือจะใช้เป็น Daily Route ได้ เข้าห้างได้ camping ได้เป็นบางครั้งอะไรเงี้ยครับ ก็เลยไม่อยากจะติดแบบ awning ที่ยึดติดกับตัวรถนะเนาะเพราะว่าขนาดที่เหมาะกับตัวรถจริงๆอ่ะถ้าแบบเอาไม่เกะกะนะก็คือไซส์ 1.5 เมตร นะครับมันก็จะติดได้ แต่อย่างที่บอกก็คือ ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าจริงสวยๆงามก็คือ 2 เมตรนะเนาะ ก็อันเนี้ยทางตาพิเศษอย่างที่บอกไป แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่จำเป็นก็คือจะเป็นผ้าที่เป็นเหมือนตัว awning แล้วก็มีสมอบก แล้วก็จะมี tarp ทั้งหมดตรงนี้นะครับต้องบอกว่าทั้งชุดเนี่ยเบ็ดเสร็จ ไม่ถึง 4,000 บาท แล้วก็วิธีการกางจะเป็นยังไง ก็ไว้ติดตามกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมากางเจ้าตัวที่เป็นไฮไลท์ของ awning กันก่อนเนาะ ตรงนี้เป็นครั้งแรกเลยยังไม่ได้ลองกางยังไม่ได้ลองแกะอะไรเลยนะครับ ก็ไปทำการวัดรถแล้วก็ แจ้งขนาดแจ้งสเปคอะไรเงี้ยครับ โอเค โอเค ตอนนี้ก็คือกางมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกขนาดก่อนนะครับ ขนาดของ เจ้าตัว awning ตัวนี้นะครับ มันจะกว้าง 1.50 เมตรที่เป็นตัว main หลักของ awning เนาะ แล้วก็จะมี ด้านข้างอีกฝั่งละ 1.50 เมตรทรงจะลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นจั่วอย่างเงี้ยครับ กางมาแล้วก็มีกางแดดซ้ายขวา แล้วก็ด้านยาวทางนี้นะครับ ด้านหน้าเนาะก็คือ 2 เมตรนะครับ ก็ตอนนี้ผมออกแบบมาว่า มันจะมีหูตรงนี้ทั้งหมด ตรงนี้ตรงมุม ตรงนี้ก็คือจะเป็นกลางเสาทับด้านหน้าตรงนู้น แต่ว่าที่เห็นตรงนี้ 2 จุด ก็คือจะเป็นจุดที่ผมจะล็อกติดเจ้าตัวคานข้างบนของรถ นะครับ ก็คือเป็นจุด 2 จุดตรงนี้ ก็อย่าเอาเชือกมาร้อยแล้วก็ล็อกก่อนครับ พอรู้จุดที่จะทำการล็อกกับตัวคานแล้วนะครับ ก็วิธีการล็อกคือผมจะใช้เป็นตัวนี้ เป็นเหมือนตะขอ ที่ปลดไว้เนาะ ก็ผูกเชือกตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็ทำกันเรียวๆเลย มัดเป็นเงื่อนตายไปเลยครับ กันแบบ หลุด เพราะเราจะใช้เป็นตะขออยู่แล้ว เพราะผมต้องการให้แบบมันปลดไวไง ปลดไวเก็บไวอะไรเงี้ย และเชือกก็คือเป็นเชือกแบบสะท้อนแสงด้วยเนาะ เพราะว่าเป็นเชือกที่ล็อกติดทั้งหมดเลยไปเลยเวลาใครโดนอะไรเงี้ยครับ ก็คืออันนี้คือด้านที่เราจะเกี่ยว กับห่วงตัวนี้ก็เป็นปลดไว สอดไปปุ๊บมันก็จะล็อก นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งก็เป็นตัวนี้ ตอนนี้เป็นตะขอล็อกเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะผูกเข้าไปก่อน เดี๋ยวล็อกมันก่อนให้มันแน่นๆเหมือนกัน เมื่อทำตัวล็อกระหว่าง awning กับรถติดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงติดตั้ง ก็ล็อกเข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว นี่เราก็เลือกมุมที่เราจะทำการล็อก ซึ่งผมก็อันนี้ไว้ว่าประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับมันก็เป็นตัวล็อกเร็ว เขาจะล็อกติดนี้ นี่ครับเอาเชือกกับ awning มาล็อกเนาะ ก็พันกันตัวนี้เลยจะพัน2รอบหรือว่าจะพันกี่รอบก็ได้นะครับแต่ผมจะพันแค่รอบเดียวเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นร่องล็อกนะครับเราก็จะใช้วิธีอย่างนี้ ล็อกตรงนี้ไปเลย นี่มันก็จะอยู่แล้วทำไงก็ไม่หลุด เนี่ยครับเห็นไหมไม่หลุด แต่ก็เลือกความยาวเอาละกันอันนี้จะยาวไปเนาะแต่ครั้งแรกไม่เป็นไร ก็เผื่อไว้ อันนี้ก็ผมไว้ประมาณนี้ถ้ามันสั้นกว่านี้เราอาจจะไม่โดนตัวรถก็ได้แต่ถ้าเวลาเรากางเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะขึงตรงนี้อาจจะไม่โดนก็ได้ครับแต่เผื่อลมตีอันนี้ก็คือลองก่อนเนาะเดี๋ยวถ้ามันยาวไปตั้งไหนค่อยว่ากันทีนึง ติดทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมา ทำการ ขึง ตัว awning เนาะ นี่ ด้านหน้าจะมี2จุด ตรงนี้นะครับซึ่ง2จุดนี้เราก็คือจะเป็น ตัวทาร์ป เนาะจะเป็นเสาขึ้นมา ต่อมาเราจะมาขึ้นโครงแล้วนะครับตัวนี้เสาที่ผมซื้อมาเป็นของ Nature Height นะครับ คือมันสูง2.40 เมตร ตัวด้านในเนี่ยเสามันจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้มีทั้งหมด4ท่อนเนาะก็ท่อนละ60ก็ความสูง220นะครับผมเลือกแบบตรงนี้เพราะว่ามันจะได้เจาะกับตัวที่เป็นดินได้นะครับ แล้วก็ เราใช้แค่ ทั้งหมด3ท่อนพอมันมี4ท่อนในถุงก็มี4ท่อน แต่ผมใช้แค่3ท่อนพอนะครับเราก็เก็บ ทีนี้3ท่อนที่ใช้มันก็จะแบ่งตรงนี้ที่เป็นเหมือนกลวยแหลมๆเนาะ ตรงนี้คือเราจะปักกับพื้นดิน เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นท่อนตรงกลางนะครับ ล็อกแบบนี้ นี่เราประกอบเสร็จแล้วเนาะความสูงของเสาก็ 1.80 เมตรนะครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้ นี่ เราก็จะมา ใส่เข้ากับตัวนี้นะครับ นี่ตาข่ายที่เราเจาะไว้ แล้วเราก็เลือก ให้มันตึง ความตึงที่เราต้องการเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับส่วนด้านนี้มันก็จะเป็น นี่เนาะเราก็เจาะกับพื้นดินเล็งไว้เลย เราก็ได้ความสูงแล้วทีนี้เราก็จะมาทำการตอกสมอบกล็อก1ขาไว้ก่อนครับ ใช้เชือกตัวเดิมวิธีตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็ผูกไว้ ทำเป็นห่วงไว้เนาะ เผื่อครั้งหน้าเราจะได้คล้องได้เลยแล้วก็ ล็อกแน่นๆไว้ผมก็จะล็อกไว้ประมาณสัก3ทบ เพื่อให้มันไม่หลุดง่ายนั่นเอง เป็นเงื่อนตายไปเลย เผื่อว่ากันลมกันอะไรด้วย นะครับโอเคเมื่อได้เสร็จแล้วเราก็ทำการตอกล็อกสมอบกเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาตอกสมอบกล็อกก่อนนะครับ เลือกมุมก่อนนะ อันนี้เป็นไกด์ก่อน ตอนนี้ก็ตอกสมอบก ล็อกไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ผูก ตรงนี้ผมใช้เชือกแบบ เป็นเชือกตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นเชือกแบบลังดึงลังเนาะเราก็สอดตรงนี้เข้าไป แล้วก็ล็อกไปเลย ค่อยๆลูดไป ลูดลูดอ้าว ชึบ ต่อไปก็เป็นเสาที่2นะครับเหมือนเดิมเราก็ล็อกเข้าไปตรงจุดนี้ นี่ได้เป็นห้องแล้วแล้วเราก็เลือกจุด ที่เราจะทำการกางแล้วก็ ล็อกหมุนมันนิดหน่อย โอ เค แล้วก็ตอกสมอบกเนาะเหมือนเดิมครับ ลมค่อนข้างจะแรงพอสมควรเนาะวันนี้ เรียบร้อยครับ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมออกแบบมาเนาะ ก็คือเป็นยื่นต่อแหละในกรณีที่เราเจอฝน หรือว่าเจอแดดเราก็จะ กางตรงนี้มาแล้วเราก็จะเอาสมอบกล็อกนะครับสมอบกก็คือล็อกมีจุดนี้1จุด กับ จุดนี้1จุดก็ล็อก2จุดมันก็จะได้ทรง ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วอะตรงเนี้ย ด้านนี้ใช่ไหมมันควรที่จะต้องตึงอย่างนี้มันจะได้สวยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีใหม่เพราะเป็นการครั้งแรกเนาะอย่าเอาให้ดูก่อนว่ามันประมาณนี้ โอเคแต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็จะม้วนเก็บครับ ทำไมมันพับอย่างนั้นล่ะ ก็ม้วนเก็บจะม้วนคนเดียว2คนก็ได้แล้วแต่เนาะ พอม้วนเก็บไปถึงปุ๊บข้างในนะครับ ถึงด้านในมันก็จะมี ตัวนี้ เป็นตัวคลิปล็อก เราก็ล็อกไปเลย ถ้าต้องการลม ก็จะล็อกประมาณนี้ นะครับก็จะได้มุมแล้ว จริงๆมันต้อง ขึงให้ตึงเนาะ หนึ่งจุดที่ผมทำการปรับปรุงนะครับตรงนั้นที่บอกว่ามันเป็น2จุดคือผมจะลึกกับแหลกเนาะ ส่วน ตรงนี้ผมก็จะทำการล็อกตรงนี้เพื่อ ล็อกกับคานอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นการแก้ไขชั่วคราวไปก่อนเดี๋ยวอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีนึงนะว่า จะเป็นแบบไหนเพื่อให้มันสวยงามกว่านี้นะครับแต่เราก็รู้แล้วแหละว่าเราควรที่จะล็อกประมาณไหนยังไงนะครับก็จะออกมา ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็ได้กาง awning เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาแบบนี้เนาะคืออย่างที่บอก option ตรงนี้ด้านข้างเราก็จะกางตรงมานะครับเป็นแนวเฉียงเลยทำให้มันสามารถเก็บแดดเก็บลมได้นะครับมองจากด้านหน้าเนาะมันก็จะเป็นทรงเหมือนทรงคล้ายๆแบบทรงจั่วเนาะ นะครับ ก็ด้วยความที่ ผ้าเป็นสีดำนะครับก็จะมีความมืดแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวกันร้อนกันได้นะครับแล้วก็มืดนะครับก็ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวก็ตรงนี้ก็คือเหมาะเลยนะครับ เห็นมุมตรงนี้ไหมครับ ปกติถ้าฝั่งนู้นอ่ะ ตรงนี้มันจะมีตาข่ายหมด1 2 3 4ผมจะยึดตรงจุดที่3เนาะเพราะว่าถ้ายึดตรงจุดที่4ตรงเนี้ย มันก็จะเฉียงแล้วก็อาจจะไปเบียดตรงสีรถได้ก็เลยขยับมาตรงนี้นะครับมันก็จะ ประมาณนี้เพราะว่าดีที่มีตาข่ายที่ทำให้หมด4อันมันสามารถที่เราเลือกจุดได้นะครับ ถ้ามองจาก หน้ารถก็จะมี ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือมันจะแนบจากหลังคาเลยเนาะยิงยาวไปเลยตรงเสาของเราเนี่ยมันสูงกว่าเพราะว่ามัน100.80 เมตรมันจะทำให้เวลาที่ตกอาจจะไหลลงมาได้นะครับไม่เป็นไร พอกางครบเสร็จแล้วครับลักษณะแบบนี้เราสามารถที่จะเปิดประตูด้านหลัง ได้นะครับเปิดปิดได้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ก็ที่เห็นอุปกรณ์ตรงนี้นะครับเดี๋ยว จะมีรีวิวอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับไว้คลิปหน้าจะมารีวิวให้ฟังนะครับประมาณนี้ ส่วน ด้านในไปดูว่าเราทำทางด้านนี้เราสามารถเปิดประตูเพื่อเข้าออกได้หรือเปล่าไปดูนะครับ ส่วนด้านในเนาะมันก็สามารถที่จะเปิดประตูได้นี่ เราสามารถที่จะเข้าออกนี้ได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ทางด้านนี้ล่ะ ด้านนี้เปิดได้แต่ก็จะ ระวังตรงนี้นิดหน่อยนะครับก็จะเปิดได้เนาะ แต่ปกติแล้วเวลาจะนอนจริงๆเนี่ย ก็จะเปิดแค่ตรงฝั่งตรงนี้อย่างเดียว แต่ถ้าจากเห็นเนี่ยจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะมีช่อง อยู่เห็นไหมครับยังมีช่องแบบให้เห็นอยู่ ทางที่ดีมันควรที่จะ ล็อกไปกับตรงนี้เลย เพราะว่าในกรณีที่เราฝนตกเนี่ยถ้าอยู่อย่างเงี้ย น้ำมันจะ ไหลลง ตรงนี้คือเป็นฝนได้ นะครับเดี๋ยวมันเป็นการแก้ไขเนาะต่อไปก็คือเราอาจจะทำตรงนี้ให้มันล็อก ตรงนี้ที่มันแน่นกว่าเดิม นะครับอย่าเปลี่ยนแปลงใหม่ เพราะจริงๆแล้วมันต้องควรที่จะไม่มีช่องว่างตรงนี้เผื่อเวลาฝนตก นะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะก็ประมาณนี้จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับการรีวิวแล้วก็การกางเจ้า awning ข้างรถเนาะ อยู่ข้างในรู้สึกว่ามีความเป็นส่วนตัวมากดำมืดสนิทเลยนะครับ ก็ มันเป็น ต้องบอกว่ามันเป็นงาน custom เนาะเป็นงานที่ออกมาจากความคิดของผมเองนะครับก็ไม่ได้มีแบบสำเร็จรูป ก็ได้ถือว่าค่อนข้างพอใจเพราะว่าถ้าดูใน awning ในท้องตลาดจริงมันจะมีแค่ข้างรถแค่แนวนี้เนาะ ถ้าเราจะติดซ้ายขวาก็คือคุณต้องซื้อเฉดเพิ่มนะครับจากที่เคยเห็นถ้าเป็น awning ไซส์1.50 เมตร กว้าง1.50 เมตร 2 เมตรก็จะอยู่ที่ถูกๆของไอรอนแมนนั่นเป็น 4,500 เนาะถ้าคุณมีข้างๆอีกน่าจะเป็นข้างละพันข้างละพันก็ประมาณ 6,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทก็คือคุณก็จะ ติดได้เลยแต่สำหรับคนที่ ต้องการแบบผม ไม่ต้องการที่จะติดถาวรเอาเป็นชั่วคราวแบบนี้นะครับกับงบประมาณทั้งหมดทั้งผ้าใบทั้งเสา สมอบก tarp นะครับราคาไม่เกิน 4,000 3,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับเผื่อท่านใดสนใจชอบแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับต้องการแบบไหนต้องการเหมือนผมหรือเปล่าอะไรยังไงติดต่อได้นะครับผมก็ รับทำให้นะครับเผื่อท่านใดสนใจเนาะมาคุยกันละเอียดกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ